ผัดมหัศจรรย์พี่บอก
เดี๋ยวดูให้ดีนะครับเดี๋ยวตรงกลางตรงนี้มันจะเต้นขึ้นมานะครับหนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้รู้แล้วอะรู้แล้วว่าพี่ทำไง
ลูก พี่ทำอะไรอ่ะลูก
ทำไงครับ เฮ้ยไหนเนี่ยเอ๊ะมือก็เย็บรอยขึ้นอ่ะนี่นี่อันนี้เจ๊ก็ใส่เป็นโคคาโคล่าโค้กนะครับอ่าเมื่อกี้ใส่ไอศกรีมแล้วก็ใส่โค้กลงไป
ใช่หรือเปล่านาวินใช่ใช่ป่ะใช่โคลาโคกเปล่า
อ่าซ่าๆครับซ่าๆหวาน
อืม
ๆนี่ข้าวผัดหวานครับลอง
แม่
ครับ
พี่เขาไม่ได้ใส่โซลาร์เซลล์เหรอ
โซลา
อะไรนะครับ
โซลาเซลล์
โซล่าเซลล์นะครับนี่อ่าเสร็จแล้วแต่ชิมดูนะครับว่าหวานหรือ
อร่อยแน่เลยนาวินท่าทาง อร่อยแน่ๆป๊าป๊าได้ทานอะไรบ้างหรือยังคะ
ก็ทานแล้วครับ
ไงคะ
หวานมาก
อืมหอมจังเลย อยากให้ทุกคนได้มานั่งอยู่ตรงนี้ เพราะว่ากลิ่นมันหอมมากกลิ่นหอมมาก
อ่าชิมดูครับว่าหวานหรือเปล่าพอไหมครับเพิ่มอีกไหมพอแล้วโอเค
ขอบคุณครับพี่ยาง ครับ
แล้วใช้อะไรตัก
ใช้อะไรตักตะเกียบ
อ่าเดี๋ยวพี่เจี๊ยบเอาช้อนเอาพี่หญิงครับ เดี๋ยวเอาช้อนช้อนนะครับตัก
ช้อนค่ะ
ทานข้าวผัดครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้คือข้าวผัดน่าทานมากเลยข้าวผัดน่าทานมากเลยจ้ะ